พามาเดินชมวิวในเกม Undawn ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมลำธารนะ น้ำไหลแรงอยู่นะครับ แล้วก็มีน้องหมีหนึ่งตัว ยืนสองขาเลยนะ ถ้าเราไปใกล้มันเนี่ยมันก็จะวิ่งมาหาเรานะครับ ตัวนี้เราไม่ได้เลี้ยงไว้นะ ถ้าเราเลี้ยงไว้เนี่ยมันก็คงเข้ามากอดนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เลี้ยงไว้เนี่ยมันก็คงพุ่งเข้ามากัดแทนนะ ทางที่ดีเราก็ยืนชมมันอย่างนี้แทนละกันนะครับ อย่าเข้าไปใกล้นะเด็กๆ มีขู่ด้วย ทำอะไรอะ แล้วก็เดินไปที่เดิมนะ กล้องในเกมก็ซูมได้นะครับ มีเลนส์วายด้วยเห็นไหม โอ้โห มีเดินถอยหลังได้ด้วย ข้างหน้าเราเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามคลองอันนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราเดินมา หวังว่าเราคงจะไม่เจอซอมบี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมวิวสวยมากทุกคน เราสามารถซูมได้นะครับ เอ๊ะ ตรงนั้นก็มีรถคันหนึ่งนะ เนี่ย คือถ้ามันไม่มีซอมบี้เราก็ถ่ายคลิปอย่างนี้มาให้ทุกคนได้ดูได้นะครับ ถ้ามันมีซอมบี้เราถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นซอมบี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> นะครับ โดนมันกัดก่อน เนี่ย เห็นไหมมีแสงแยงตาด้วยนะครับ แดดส่องมามีต้นไม้บังเนี่ย ทำโคตรดีเลย ค่อนข้างสมจริงนิดนึงนะครับ ตรงนั้นมีใบพัดนะครับ พลังงานลม เนี่ยชอบเกมแบบนี้มากเลย มันเป็นเกมแบบ open เนาะ ซึ่งก็ค่อนข้างกินพื้นที่โทรศัพท์อยู่นะครับ แต่มันสวยอะ ขอซูมแบบ Samsung S23 ได้ไหม